สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆสไตล์เราครับผม นี่ เดี๋ยวนี้เขามีไปถึงขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย Set morning Set ครับผมเป็นของ Easy Go ฮะ by Happy Chef ครับจากสั่งมาจากเซเว่นลองครั้งแรกเพื่อนๆก็เป็น morning Set เนาะเขาเขียนว่าอะไรโบ morning
Morning Set
เนี่ยคำภาษาอังกฤษเขียนว่าอะไร
มองไหนอะ
morning
Sausage ไงไส้กรอกไง
อ๋อ sausage sausage แปลว่าไส้กรอกเท่าไหร่นะ
Morning 39
39 บาทนะเพื่อน เป็นมื้อเช้าครับ เดี๋ยวเรามาลองกันลองทานกันดูครั้งแรกเป็นยังไงครับ มาปริมาณสุทธิอยู่ที่ 100 กรัมครับผม 39 บาทเนาะ
อืม
มาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย
โอเค
นี่มาเดี๋ยวมาดูกัน
เอานี่ไงนี่ไงมีอยู่
ต้องมีเศษเซตอาหารเช้าแหมเราก็เลยถามโบว่ามีอาหารมีอะไรบ้างโอ้มีบรอกโคลีด้วยแล้วโมผ้าปูอยู่ไหน
นี่ไง
ข้าวกู
แผนกผ้าปู เออไหวไหมเนี่ยหาไม่เจออะสภาพ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆมีไหมมีไหมหาดูดีๆอ่ะเร็วมาแล้วเก่งมากเออกินอาหารบนนี้ต้องปูผ้าด้วย
นี่ไงอยู่นี่ นี่ไงเห็นไหม
ได้เลย
โอ้โหเก่งเว้ย
วางวาง วาง
มันไม่มีพื้นที่กินนะเพื่อนอ่ะ
เขาให้วางอาหารไม่ได้ให้แกตัวแกเข้ามา
เขาก็มีซอสมะเขือเทศเนาะ
ขอคิด
อ่ะมาดูกันเพื่อนๆมีอะไรบ้างลองครั้งแรกเลย
คิด คิด
เออช้อนมั้ง
เซตนี้คนถูกใจผักชอบว่ะ แต่โบกินอันนี้ได้เนาะแครอทแต่โบไม่กินบรอกโคลีใช่ไหม
ใช่ ใช่แค่นั้น
เฮ้ยดูน่ารักดีว่ะเพื่อน39 บาทคือมีไข่มีไส้กรอก มีแครอทแล้วก็มีบรอกโคลีเป็นผักที่มีประโยชน์มากนะสองอย่างนี้โอเคมากินกันเลย ก็โอเคนะแบบรีบๆเนาะจะไปไหนแบบได้กินสารอาหารแบบครบถ้วนไม่ได้เยอะมากก็ไม่ได้น้อยมาก
ใช่ไม่ใช่นะไปกินเหรอ
กิม
อิ่มแล้วจะเล่นอะไร
แอะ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 จะเล่นไม่เอานะ เดี๋ยวเราต้องวิเคราะห์อะไรขนาดนั้นนะนอนวิเคราะห์ขนาดนี้ อ่ะกินเอาเลยหยิบกินเลย มาเพื่อนๆขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับ
อยากกินไข่มากอ่ะอยากกินไข่อันเนี้ย
ไข่แบบออมเล็ตเหรอ
อืม
อี
ก็เอาเข้าไปใกล้ๆยกไปสิจ้าแหม
แล้
กินทางไกลเหลือเกินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไข่มีรสชาติเปล่า
มี
ดี
ให้เขากินก่อน
ดีนะรสไส้กรอกอยู่นั่นแหละ
คิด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 
อ๋อมีรสชาติไส้กรอกเวลาเวฟออกมาแล้วไปอยู่ในไข่
ว่าคิด
เอาไหมล่ะลูก
คิด
ซอสพริก
อืมดีนะ
อ่ะ กินไม่กินเหรอ
คืออะไร
บรอกโคลีไม่เอาเหรอไส้กรอกอร่อยไหม
ก็กินได้อยู่นะอืมอร่อยอร่อย
ไม่กินไม่เธอไม่กินเธอก็ไม่กิน
ไม่กินนะไม่อยากกิน
กินไหม ไม่อยากกินก็กินอันนั้นไป นะโมกินผักบ้างไหมลูก
อืม
เอาไหมเนี่ยที่กระต่ายชอบกินเนี่ยแครอทเอาไหม
อืม
บรอกโคลีปะล่ะ
อิ่ม
<laughs> ไม่เอาก็คือบอกไม่เอาไม่อิ่ม อันนี้ใส่ซอสได้เนี่ยเนาะเดี๋ยวลองชิมแบบธรรมดาหน่อยลองครั้งแรกกันเพื่อนแบบรวดเร็ว
อืมใช่
โอมจะปุรุมัญญาโอมยามหาจะปุกิริมิธินักกังในวังอิกะวิติประสิทธิเมอะ แบบสั้นอะ เอาไปตัดผม <laughs> มัดผมอยู่นะ จมูกแดงทุกวันเลยวะ ตอนแรกเชื่อแบบว่า นึกว่าแครอทมันจะนิ่ม แต่กรอบอร่อยอ่ะ อร่อย น้องไส้กรอกอ่ะ สงสัยไม่ได้ใส่ซอสแล้วล่ะเขามีรสชาติในตัวจริง อร่อย ลองไข่ต้องช้อนก็คือถ้ากินคนเดียวก็พอดีพอดีอะเนาะ แล้วมีเนาะ
อืมใช่
ถ้าสองคนก็แบ่งกันกิน <laughs> ใช่ ไข่มีรสชาตินะคล้ายๆไส้กรอกกัน บรอกโคลีของโปรด ถือว่าเป็นเซตที่เราได้กินผักแล้วนะถือว่าดี แค่10คะแนนเลยนะ อร่อย ไม่ต้องใส่ซอสก็ได้แล้วเนาะพูดถึงเนาะเขามีรสชาติอยู่แล้วเนาะ
ใช่
โบให้กี่คะแนน
10
ครั้งแรกเนาะถือว่าดี มาก
I like it
อร่อยมากเลยอ่ะไอ แครอทดีหมดกรอบแบบอร่อยดีใครอยากกินลองดูนะเพื่อนนะเซตนี้แบบดีจริงๆมันถ้าเป็นแบบดีๆหน่อยก็คงจะเป็นสเต็กแต่สเต็กราคานี้ไม่ได้หรอก39 บาทเนาะถ้าถึงถ้ามีเนื้อนิดนึงไก่อะไรเงี้ย
ใช่ อืม
ถ้ามันถ้าอย่างงี้เป็นชุดสัก60อะไรเงี้ยถ้าเป็นไก่ก็น่าจะดีเนาะเพราะว่าได้กินแบบครบถ้วน โอเคเพื่อนๆอยากกินลองดูนะครับเซตอาหารเช้า ช้อนความตก ให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ เราซื้อมารีวิวเราก็ไม่ได้อะไรจากเขาหรอกแต่ว่าเราก็ได้กินแล้วก็ได้รีวิวให้เพื่อนๆดูนะถ้าเพื่อนๆอยากกินก็ลองดูนะครับเป็น อาหารที่ดีมากสำหรับมื้อเช้านี่มื้อเช้าจริงอันนี้มื้อเช้าจริงให้ดูเวลา นี่ครับมื้อเช้าโอเคไปสบายๆแต่เรา โอเคครับ หาอะไรทานกันด้วยนะครับผมขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนครับผม Have a nice day ครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
กาม
อ่ะ บ๊ายบาย
ไก่
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
กีกาม
<laughs> อร่อยอร่อยเพื่อนให้10เหมือนกัน10เต็ม10แล้วโมให้กี่คะแนน
ดาวตาให้เห็น
ให้กี่คะแนน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กากาดิเอาอะไรกาดิกากาดิเอาอะไรกาดิ
นั่นแหละสาระมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ <laughs> ไป